ครับวันนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติที่ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬา ศูนย์เครือข่ายหนองเรือภูเม็งในวันนี้ ผมได้มาเห็นขบวนแห่ที่สวยงามได้เห็นความพร้อมเพรียงของ ศูนย์เครือข่ายหนองเรือภูเม็ง นะครับก็รู้สึกชื่นชมในความรักความสามัคคี นะครับได้เห็นการบูรณาการนะครับในการจัดการแข่งขันที่ผมได้เดินทางมาร่วมงานทุกๆปีเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ นะครับตั้งแต่ไปเปิดกีฬามาหลายแห่งนะครับต้องขอชื่นชมว่าศูนย์เครือข่าย หนองเรือภูเม็งนี้เป็นศูนย์เครือข่ายที่มีความยิ่งใหญ่และจัดงานได้อย่างดีทีเดียวก็อยากกราบเรียนว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆหน้าที่อย่างหนึ่งของภารกิจอย่างหนึ่งคือการส่งเสริมการกีฬา นะครับและส่งเสริมการศึกษาก็อยากเรียนว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ดีเทศบาลต่างๆก็ดีอบตต่างๆก็ดีได้อนุมัติงบประมาณในการที่จะเข้าเข้าไปเสริมสร้างให้เยาวชนทั้งหลายนะครับและโรงเรียนต่างๆได้จัดการแข่งขันกีฬาการกีฬานั้นเป็นการพัฒนาคนนะครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับในการที่จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งที่จะไม่ให้ลูกหลานของเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็อยากกราบเรียนว่านอกจากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นถึงห้าสมัยแล้วยังได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดขอนแก่นถึงสี่สมัย นะครับตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเรียนว่าการกีฬานั้นนะครับเป็นสิ่งที่ฝึกให้คนนะครับมีวินัยนะครับรู้จักสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับในการนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ ศูนย์เครือข่ายหนองเรือภูเม็งนะครับที่ได้จัดกีฬาให้กับลูกหลานของเราทุกคนได้มาหันมาเล่นกีฬาเป็น เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับในการเรียนการสอนนั่นก็คือ ศิลปะดนตรีกีฬาวิชาการ นั่นคือกิจกรรมการเรียนการสอนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เทศบาลตำบลหนองเรือ โดยการนำของท่านประสงค์ศรีวัฒน์นะครับที่ที่ได้สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ ขอบคุณท่านสำอางธรรมวิสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการการจัดการแข่งขัน ขอบคุณท่านสง่าคำเตือนใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเม็งนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งได้สนับสนุนมาทุกปีทุกปีนะครับ ขอบคุณโรงเรียนชุมชน หนองเรือนะครับ โดยท่านเพิ่มหลวงแก้วที่ได้ อนุเคราะห์สถานที่ โรงเรียนสนามกีฬาให้เราได้แข่งขันในวันนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬานะครับศูนย์เครือข่ายหนองเรือภูเม็งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ